สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้ผมจะเอา คลิป การทำฝักมีด เอ่อต่อจากคลิป ที่แล้วมาที่ว่าผมให้ดูได้แป๊บหนึ่ง เพราะว่าถ้าถ่ายจนเสร็จมันนานไง วันนี้เอาคลิปต่อไปนี่ก็ ที่ผมเอาให้ดูนะ ก็คือ เอาตอนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่ผมเขียนบอกที่ผมบอกอาจจะ ไม่ชัดเจน นะ ที่ผมบอกว่าทำฝักมีดแล้ว ประมาณนี้ผมก็ ไม่แน่ใจ กินก่อนเดี๋ยวละลาย เดี๋ยวผมจะเอามาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ล็อกไว้อย่างดี นี่ครับ วิธีทำของผมนะครับเวลาผมประกบได้แล้วนะ แล้วเอามีด ไม่หลุดนะครับ การทำฝักมีดนะครับต้องประมาณนี้นะครับ นานๆอาจจะล้วงก็ช่างแต่ว่าไม่มากเนี่ยเห็นไหม ไม่มีหลุดนะครับ ตอนที่ผมวาดให้ดูคลิปแรกที่ผมทำฝักมีดตัวเนี้ย เดี๋ยววาดให้ดูว่าวิธีทำของผมอย่างนี้ประมาณนี้อ่าแล้วก็สองด้านซ้ายขวามาประกบกันนะคือทำสองด้านจนประกบกันได้แล้วมันเรามาเอามากดไว้มากดไว้ก่อน มากดไว้สมมติว่าเราทำสองด้านเสร็จแล้วตัดให้เรียบร้อยแล้วก็ เราประกบกันไว้ แล้วเราเอามีดเสียบเข้าไป ดูความ เขาเรียกว่า ดูความแน่น พอดีหลวมพอดีนะ เนี่ย นี่เป็นฝักไม้สักคือเมื่อทำพอกบเสร็จแล้วผมก็จะตัดแต่งตามรูปให้เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ใช้กบไม้อะถาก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 รอบด้านให้ได้รูปทรงเสร็จ พอถากให้ได้รูปทรงเสร็จ ได้ตามความพอใจของเราแล้ว ก็คือเราต้องดูประมาณนี้เออให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้แหละ นี่เป็นไม้สักนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ทำสีอะไรครับเอาแบบดิบๆเอาแบบดิบๆอย่างนี้แหละครับ ไม้ก่อนฝักมีดเขาไม่ได้ทำสีนะครับธรรมชาตินี่แหละ เป็นไม้สักเลย เนี่ยวิธีทำของผมจะประมาณนี้นะครับ พอเราพอเรา พอเราเอากบถากให้ให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการแล้วเราก็ใช้กระดาษทรายนี่อันแรก กระดาษทรายนี่ประมาณเบอร์แปดสิบมั้ง ไม่รู้เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์ที่เออค่อนข้างอ่ะ ใช้นะ ใช้ได้อยู่ พอขัดจนเรียบแล้วเราใช้กระดาษทรายแบบนี้ ขัดให้มันเนียนครับมันจะเนียนครับ นี่อันนี้ไว้ขัดละเอียดโดยเฉพาะนะครับ เห็นเห็นละอองครับ เออขัดละเอียด ให้ละเอียดโดยเฉพาะเลยครับ มีจะประมาณนี้นะครับ ใบประมาณสัก น่าจะเก้านิ้วอะ ที่เป็นเหล็กกล้า ตีจากเหล็กแหนบนะครับทรง มีดหมอ มันจะประมาณนี้แหละครับ นี่คือเทียบที่ฝักไอ้ใบมีดอยู่ข้างในมาเทียบอยู่ข้างนอกมันจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ จะลองฟันขวดน้ำดูนะครับ แต่มีดแบบเนี้ยเวลาฟันมันมันไม่ได้เหมือน มีด แนวแบบหัวตัดตรงๆหรือแนว อย่างหนึ่ง ถ้าเป็นแนวที่ฟันขาดง่ายก็จะเป็นแนวเนี้ยอืม แล้วเราฝังความคมตรงเนี้ยมันมันจะเหมือนว่า ขาดง่ายแต่อย่างเงี้ยค่อนข้างยาก จริงๆแล้วมีดอย่างเงี้ยไม่คือไม่จำเป็นก็อย่าฟันโชว์นะเพราะว่ามัน มันไม่ได้มืดมันไม่ได้เหมือนมีดที่ แบบ ที่โชว์แบบดาบไทยดาบญี่ปุ่นหรือดาบที่มัน แบบโค้งอย่างเงี้ยอืม คือถ้าถ้าแบบถ้าความคมถ้าความถ้าตัวคมอยู่ฝั่งเนี้ยมันจะง่ายเพราะมันจะลากแต่อย่างเงี้ยมันยากครับ เดี๋ยวขอลองดูแล้วกัน นะครับ ก็พอได้นะครับ พอพอได้นะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ตีจากเหล็กแหนบ เหล็กแหนบรถ นี่แข็งนะครับ คุ้มถ้าสำหรับมีคนที่ชอบเดินป่าครับ คนคนนั้นแข้งขาด้วย ตัวนี้มันไม่ใช่เหล็กธรรมดาครับเป็นเหล็กชนิดพิเศษ
เหมือนว่ามีบางอย่างที่ขาดหาย เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ เหมือนว่าเธอกำลังจะ
กินก่อนเดี๋ยวเราจะละลาย
เหมือนว่าฉันกำลังต้องเสียเธอไป ลำพังตัวฉันก็ทำไม่ได้ จะฉุดรั้งหัวใจเธอเอาไว้ ให้ไกลแค่ไหนคงไม่มีความหมาย หากหัวใจ เธอเปลี่ยนไป แต่เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้อง รู้ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่
ตัวนี้เป็นไม้มะขามเป็นกิ่งไม้มะขาม
หัวใจ เพราะว่ารักเธอเกินกว่าสิ่งใด หัวใจที่ฉันไว้ให้เธอ แม้หัวใจเธอเองไม่แลเลี้ยว นี้ฉันเป็นเพียงส่วนเกินที่เธอไม่ต้อง
ถ้าเหล็กไม่ดีนะมันเคาะไปดัง ป๊อกป๊อกไม่ไม่มีเสียงกระดิ่งนะครับ ยังมีเสียงกระดิ่งตามหลังครับ นี่ครับ ผลผลิตจากการที่เราทำด้วยใจรัก
ไปแค่ไหนคงไม่มี
ถ้าจ้างเขาทำก็ไม่ได้ถูกๆนะครับ
หัวใจ
เล่มนี้
เธอเปลี่ยนไป
การตกอยู่ที่พันห้า นะครับ ใช้งานได้จริง ผมก่อนที่ผมจะเอาไปขายผมต้องลองก่อนลองใช้งานก่อนฟันไม้ฟันไม้อะ อืม
ไม่ต้องมารักษาเราแล้วล่ะ คุณจะรักษาเราไปทำไม ยังไม่รักษามาไว้เลย
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ยังไม่ได้ทำสายด้ามสายฝักนะครับ
ที่วันนี้เธอรักเขา
วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ดูนะครับฟันตะปูได้นะครับแต่ว่า ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามเพราะว่า อยู่กับ คือที่ทำให้ดูไม่ใช่อะไรหรอก ก็คือความคมอ่ะมันได้ความแข็งก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆไปเอาไปฟันประตูฟันตะปูเล่นนะครับ ตะปูสองนิ้วครึ่ง ไม่มีร่องรอยหักนะครับ นี่ครับรอย แต่ไม่ใช่รอยแตกครับ
เขาไม่กระสมแล้วนี่นะมันยังไม่จะเขา
จะให้ดูความแข็งว่ามันแข็งจริงหรือเปล่าให้ดูนะครับ แต่ว่ามีดแข็งถ้าไปเจอแข็งเหมือนกันนะมันหักนะครับ มันหักหรือแตกได้โดยเฉพาะ เหมือนมีดเหล็กตะไบอ่ะ แข็งคม แต่โอกาสหักอ่ะ มันมีมากกว่า คือเนี่ยเอาให้ทำให้ดูไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แนะนำให้ทำตามนะครับให้ดูว่าความแข็งแรงว่า